อ่ะค่ะพี่เตยถามเรื่องงานหน่อยค่ะช่วงนี้
ครับ
กลับมาทำงานงานเยอะไหมคะ
เอ่อตอนนี้ เมื่อวันก่อนๆนะครับเพิ่งเพิ่งจะ เริ่มมีงานนะครับแต่ว่าเจอโอไมครอนมานะครับเหมือนจะเลื่อนไปอีกแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม
Cancel ไปเยอะไหม
ตอนนี้
cancel ไปเยอะไหม
เยอะไหมคะ
ครับก็เยอะครับเพราะว่าบางบางจังหวัดเขาก็แบบ
อืม
อ่ามีผู้ติดเชื้ออะไรอย่างนี้ครับครับเขาก็งดงดจัดงานครับ
ประมาณกี่งานได้อะคะที่เราต้องสูญไปกับช่วงนี้
รายได้
จำไม่ได้ครับ
แสดงว่าทั้งเป็น หลายงานมาก
ก็หลายงานครับ
รวมถึงงานปีใหม่ด้วยไหมคะ
เอ่อ งานปีใหม่ก็ตอนนี้ยังไม่ confirm เลยครับครับที่ที่คิวล็อกไว้นะครับ
อืม
อ่า
ว่าจะยังจัดได้ไหมหรือว่ายังต้องเลื่อนครับ
ส่วนใหญ่เป็นในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดครับที่ว่า
ตอนนี้เป็นงานแบบต่างจังหวัดครับเป็นพวกแบบงานกาชาดงานประจำปีอย่างนี้ครับ ครับ
ค่ะเราอยู่อีสานด้วยเนาะแล้วอีสานตอนนี้ก็หลายจังหวัดเหมือนกันป้องกันตัวไงบ้างคะ
ครับ ป้องกันตัวยังไง
ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ครับก็ไม่ไปที่คนเยอะนะครับ
อืม
ก็ใส่แมสล้างมือครับผม
อืมแล้วเวลาเล่นคอนเสิร์ตแล้วเราแบบเอ้ยต้องสัมผัสกับแฟนๆแล้วคะบอกก็มีศิลปินที่ติด
ครับ
เนาะ
ครับ
อืม
อ๋อในช่วงคอนเสิร์ตตอนนี้ก็คือทางงานยังงดสัมผัสมือครับ
ค่ะ
อาจจะงดสัมผัสมือแล้วก็ ยังให้ คนที่มางานใส่แมสครับ
อืมอย่างครูเต้ยเองเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะมากเรายังไงคะเพราะแน่นอนแฟนคลับมาอยากสัมผัสเราเนาะ
ครับ ครับ
อืม
ก็ เขาน่ารักนะครับเขาเข้าใจครับเข้าใจว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเงี้ยครับเขาก็แบบเออแค่มามาดูเรา บนเวทีแค่นี้เขาก็กลับบ้านอย่างเงี้ยครับ <laughs>
ไม่สัมไม่สัมผัสมือสัมผัสใจได้ไหมคะ
ก็ได้นะครับผม ครับ
อ่ะแค่นี้เลยเหรอคะ ค่ะคือเป็นคนพูด
แล้วกลับไปโรงเรียนเราโรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
ครับตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดแล้วครับ
อ่า
ครับเพราะว่าแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้ามาแบบนี้อีกรอบนึงจะยังไงครับก็ต้องดูสถานการณ์ครับ
แต่คุณ ครูเต้ยไม่ได้สอนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ไม่ละครับ
ก็สอนที่โรงเรียนเลย onsite แต่ว่ามันปิดก็เลยไม่ได้ไป
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งเห็น พี่ก้องห้วยไร่ที่แซวบอกว่าสิไปเล่นหนังนั่นแม่นบอกค่ะ
ครับ อ๋อแก แซวเล่นมั้งครับ
เอา
อาจจะไม่หนังอะไรครับ
หนังที่บอกว่าอะไรอีสานประจันบานของเขา
อ๋อ
เอารูปเต้ยไปแล้วบอกว่าเขาแซวกัน
อ๋อ ทำเล่นมั้งครับน่าจะทำเล่นทำเล่นให้ เอฟ ซี อันนี้เล่นเฉยๆครับ
อ๋อคือเรายังไม่ได้รับการติดต่อมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าไปก็น่าจะแกเอาไปเล่นฟรีมั้งครับคิดว่าครับ
ยอมเหรอคะถ้าจะเล่นจริง
<laughs> ก็ต้องต้องคุยกันครับ
แล้วครูเต้ยอยู่กับแก๊ง นู้นได้ไงคะเขาแบบโหพูดพูดจาแพรวพราวโอ้
อ๋อ
เราเป็นผู้ฟังที่ดี
ครับใช่ครับส่วนมากผมจะเป็นผู้ฟังครับ
เราโดนหลอกอยู่ปะคะเนี่ย
แบบยังไงครับโดน
หลอก
โดนหลอกต้มหรือเปล่าต้มเบอร์
อ๋อไม่นะครับกินน่ารักดีครับทั้งพี่เบิ้ลเอ้ยครับเฮียเบิ้ลปทุมราชแล้วก็พี่ก้องห้วยไร่ครับเขาก็แบบน่ารักดีครับเป็นแบบ เป็นกันเองครับแค่แบบบางครั้งเขาก็จะ พูดพูดทะลึ่งทะลึ่งเฉยๆครับ
เขาแกล้งเราบ่อยไหมอะคะเหมือนเราเป็นน้อง
อำเฉยๆครับมีมีอำอะไรอย่างนี้เฉยๆครับ
ค่ะ
แล้วอย่างเวลาเขาพูดเล่นทะลึ่งกันอะไรเงี้ยเราทันเขาเหรอคะ
ครับผมหัวเราะอย่างเดียวครับ ยิ้มหัวเราะอย่างเดียวครับ
แล้วพูดน้อยวิธีมัดใจแฟนคลับทำไงพี่แหม่ม
เออ ผมว่าเขาน่าจะชอบฟังเพลงมากกว่าครับ ครับอย่างคอนเสิร์ตอย่างนี้ผมก็พูดน้อยครับส่วนมากจะ เล่นอย่างเดียวครับ ครับ
เล่น
ครับเพราะว่าถ้าพูดแล้วกลัวแบบ เขาไม่รู้เรื่องครับ กลัวงานมันก่อยครับก็เลยร้องอย่างเดียวดีกว่าครับ ครับ
แล้วเล่นหนังเล่นละครก็ตามบทไป
ใช่ครับตามบทนะครับ
แต่พี่หม่ำก็เตรียมต่อให้อีกเรื่องแล้วนี่คะ
ใช่
ครับต้อง ไปดูนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรครับตัวอย่างครับตอนตอนตอนจบนะครับว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงครับ
คือจองไว้แล้ว
อืม ครับจองไว้แล้วครับ
อ๋อเป็นความลับพี่หม่ำปะ
น่าจะความลับนะครับใช่ไหมครับความความลับ ครับน่าความลับ
อ้าวเจ้าว่าวไปแล้วนั่นน่ะ
อ๋อนะครับ ครับก็บอกบอกแค่นิดเดียวครับบอกนิดเดียว
อ๋ออ่าดีมากอ่าหมดแล้วค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ะ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะกระชับฉับไว